พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ ไหนขอเสียงคนที่เกลียดไอ้ปปช.หน่อย มึงคิดอย่างไงของมึงวันนี้ไอ้ปปช.เรียกนายกของกูมารายงานตัวไอ้ชั่ว นี่ มึงฟังพวกกูให้ดีๆต่อไปนี้ มึงไม่ต้องมายุ่งกับพวกกูเพราะพวกกูประกาศเซ็งปปช.แล้ว ให้มันรู้เสียบ้าง ว่าสถานที่แห่งนี้ตึกแห่งนี้เงินของกูไม่ใช่เงินของไอ้วิชามหาคน ไม่ใช่เงินของพ่อมึง มึงเป็นเหี้ยอะไรของมึงกันนักหนาวะกูอยากจะถาม กูอัดอั้นตันใจวันนี้จัดรายการวิทยุกูเครียดทั้งวัน เดี๋ยวก็เรียกนายกกูเข้ามาบ้างละ นอกจากปปช.ไม่พอไอ้ศาลรัฐธรรมนูญหัวคูณก็จะเล่นงานนายกเราอีก ยอมไหมพี่น้อง มันจะบ้ากันใหญ่แล้วครับบ้านนี้เมืองนี้ แล้วยุดเลฝากความคิดถึงเพื่อนหน่อย มึงเป็นอะไรของมึง ปากก็บอกว่าไม่ปฏิวัติแต่ตอนนี้ทหารเยอะไปอยู่ในม็อบไอ้เถือกหมดแล้ว เป็นผู้บัญชาการทหารบกแต่ไม่รู้ส้นตีนอะไรเลยมึงอย่าเป็นเลย มีแต่ทหารอยู่ในนั้น ทั้ง M16 ทั้งลูกระเบิด ไม่รู้จะทำยังไงรัฐบาลได้เล่นเด็กแล้วครับ เริ่มเล่นเด็กแล้วครับ ผมบอกเลยครับว่าไอ้ปัญญาอ่อน สร้างสถานการณ์เองทั้งนั้น แล้วโยนความผิดให้รัฐบาลรับผิดชอบส้นตีนนี่สิครับ ได้ยินเสียงกูไหม มึงเห็นว่าคนชื่อเล็กตัวเล็กๆหรือไง แต่เสียงกูดัง บ้ากันไปใหญ่นับวันบ้ากันไปใหญ่ วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ณัฐชัยที่อยู่ลำปาง เกี่ยวลิงก์สัญญาณออก18จังหวัดภาคเหนืออยู่ในขณะนี้ครับ เกี่ยวตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้ว คือพอดีต่างเมาลุกขึ้นมาลิงต่อ ลูกพี่ผมเยี่ยมเมาแม่งได้ทุกวันด่ากันได้ทุกวันระหว่างลูกพี่กับลูกน้อง ด่ามาดังนั้นแหละครับเจ้าของสถานีเราคนจัดอะ มัวแต่เมามันก็ต้องด่ากัน แล้วต่อไปนี้พี่น้องชาวภาคเหนือตั้งแต่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายแพร่พะเยาลำปางลำพูนตากกำแพงเพชร นครสวรรค์สุพรรณบุรีกาญจนบุรีฟังพวกเราได้หมดแล้วครับ เสียดายวันนี้พี่น้องเรามากันเยอะแยะมากมายแต่บอกไว้ก่อนว่าสถานที่แห่งนี้ไม่เกิน3 วันมืดฟ้ามัวดิน ขอเสียงพี่น้องหน่อย เรียกพี่น้องเราออกมา ดังๆ พร้อมจะสู้หรือยัง ขอบคุณครับยังมีพี่น้องเราอีกหลายท่านครับขอบคุณ